ศูนย์จัดการกองทุนชุมชน ปัญหาหนี้ครัวเรือนเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างที่เรื้อรัง ซึ่งปัจจุบันนี้หนี้ครัวเรือนไทยอยู่ในระดับสูง ขยายตัวมากขึ้น โดยพบว่าคนไทยเริ่มเป็นหนี้เร็วขึ้น นานขึ้น และมากขึ้น สะท้อนว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยกำลังติดอยู่ในวงจรหนี้ที่ส่วนหนึ่งมาจากการขาดวินัยและความรู้ทางการเงิน จากปัญหานี้เอง กรมการพัฒนาชุมชน จึงได้ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนขึ้น เพื่อบริหารจัดการหนี้ สร้างวินัยทางการเงินให้กับครัวเรือนที่มีหนี้สิน โดยการสร้างการเรียนรู้การบริหารจัดการหนี้สินให้กับครัวเรือนเป้าหมาย ให้สามารถบริหารจัดการหนี้ของตนเองได้ รู้จักการวางแผนการใช้เงินทุนให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อนำไปสู่ผลสัมฤทธิ์การบริหารจัดการหนี้ คือ ลดหนี้ และปลดหนี้ในที่สุด ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านอ่าวใหญ่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลอ่าวใหญ่ อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด ที่ได้จัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองห้าหกห้า และได้มีการจัดประชุม และได้พิจารณาคัดเลือกกิจกรรมสนับสนุนการบริหารจัดการหนี้ ตามแผนของครัวเรือนเป้าหมายได้แก่ การทำปุ๋ยหมักสูตรแห้ง เพื่อส่งเสริมการประกอบอาชีพของครัวเรือนเป้าหมาย เนื่องจากพื้นที่ในตำบลอ่าวใหญ่รวมถึงหมู่ที่หนึ่งบ้านอ่าวใหญ่นั้น ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวน จึงเป็นเหตุผลที่เหมาะสมอย่างยิ่งในการดำเนินกิจกรรมการทำปุ๋ยหมักสูตรแห้ง เพื่อใช้ในครัวเรือนเป้าหมายเอง และสามารถพัฒนาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่าย เป็นรายได้เพิ่มเติมให้กับครัวเรือน ซึ่งการทำปุ๋ยหมักสูตรแห้งมีวัตถุดิบและขั้นตอนดังนี้ค่ะ มูลหมูหนึ่งถุงปุ๋ย มูลไก่หนึ่งถุงปุ๋ย มูลวัวหนึ่งถุงปุ๋ย แกลบดินหนึ่งถุงปุ๋ย รำละเอียดสามกิโลกรัม กากน้ำตาลหนึ่งกิโลกรัม หัวเชื้อจุลินทรีย์หนึ่งลิตร และน้ำสะอาดห้าสิบลิตร เริ่มต้นโดยการนำมูลวัว หมู ไก่ แกลบ และรำละเอียดผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนำน้ำห้าสิบลิตร กากน้ำตาล และหัวเชื้อจุลินทรีย์ ใส่ลงไปในถังเพื่อผสมกัน และค่อยๆนำมาลดลงบนกองปุ๋ย คลุกเคล้าให้เข้ากัน โดยให้มีความชื้นประมาณ สามสิบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนสุดท้ายคือนำมาบรรจุลงถุงกระสอบ และตั้งทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ ตรวจดูว่ามีกลิ่นหอมและไม่มีไอร้อน จึงสามารถนำไปใช้งาน และเก็บรักษาไว้ได้นาน โดยครัวเรือนเป้าหมาย ได้แบ่งปุ๋ยเพื่อนำไปเก็บรักษา และรอเวลานำไปใช้ที่ครัวเรือนของตนเอง ถือว่าเป็นการลดรายจ่าย โดยได้ยกตัวอย่างสวนของหนึ่งในครัวเรือนเป้าหมาย ที่เป็นสมาชิกศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านอ่าวใหญ่ ที่นำปุ๋ยหมักสูตรแห้งไปใช้ภายในสวนของตนเอง จนได้ผลผลิตตามเป้าหมายและมีคุณภาพ จนสร้างรายได้ให้กับครอบครัว แก้ไขปัญหาหนี้สินนำไปสู่ หนึ่งครัวเรือน หนึ่งสัญญาได้